สวัสดีครับทุกคนผมคือป๋าหลาดเป็ดแดงวันนี้จะมาแนะนำวิธีการเล่นมินเนี่ยนตั้งแต่ต้นในการวิ่งแอคนะครับในซีซั่นที่ 7 มาเมื่อเรากดข้ามบทนำมานะครับก็อย่างที่เห็นเขาจะให้กล่องมาและเขาจะให้ skill มาทั้งหมด 4 skill นะครับตอนนี้ก็จะเห็นว่าเป็น skill ที่มี 4 ลิงก์ทั้งหมดเลยนะครับตัวของ skill 4 ลิงก์นี้ทั้ง 4 อันถ้าคุณไม่ใช้ให้คุณเก็บไว้นะครับจะเก็บไว้ในกล่องหรือเก็บไว้ในแผง skill ก็ได้นะเพราะว่าเราจะใช้ในภายหลังนั่นเองนะก็อาจจะมาติดตั้งไว้ในแผงไว้อย่างนี้ก็ได้นะติดตั้งไปเลยไม่มีอะไรเสียหายนะครับ คราวนี้พอคุณกดเล่นไปสักหน่อยนะครับคุณมาที่ตัวของ NPC ที่ชื่อว่าพอลลีนนี้นะคุณก็ทำการซื้อตัวของมินเนี่ยนมาครับตอนแรกจะมีมินเนี่ยนให้ทั้งหมด2ตัวนะครับก็คืออัญเชิญร่างห้วงลึกและอัญเชิญ Rune Knight แห่งการแตกกระเทาะนะคุณก็ทำการซื้อเลยนะครับ ซื้อมา และก็ทำการซื้อลิงก์ของเขามาด้วยนะตัวลิงก์จะใช้อะไรบ้างเริ่มต้นใน act แรกผมว่าเอาความเร็วสมุนก็ได้นะครับให้มันตีเร็วขึ้นนะประมาณนี้นะ ก็จะทำการติดตั้งลงไปในแผง skill นะครับ ก็ติดตั้งแบบนี้ ตัวนี้ อันนี้อาจจะยังไม่ต้องใช้ตัวของความเร็วสมุนก็ได้นะตัวของ Rune Knight ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่คุณก็ทำการเล่นวิ่งแอคไปนะครับในการวิ่งแอคใน act ที่ 1 นี้นะผมแนะนำให้ทำการพัฒนาโดยการ up level อย่างเดียวนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนสีมันเลื่อนขั้นจากตัวของ skill ทั่วไปไปเป็นตัวของ magic นะเพราะว่าเราจะไปทำการโอนตัวของ4ลิงก์ที่เราได้มานะครับในตัวของ act ที่ 2 นั่นเองนะ เริ่มมาอย่าลืมไปลงทะเบียนที่จุดลงทะเบียน Rune Hunter นะครับก็จะสามารถเลือกลงได้ฟรีผมจะเลือกเป็นที่ความเร็วบวก 60 นะครับและอีกอันนึงคือความหายากไอเทมที่ค้นพบและย่อย 2 เท่านะครับในการเล่นมินเนี่ยนผมจะเลือกแบบนี้นะ เมื่อคุณวิ่งมาถึงตัวของ act ที่ 2 นะครับมันจะมีในส่วนของโต๊ะแปรธาตุมาให้นะครับตัวของลักษณะ skill ของคุณจะอยู่ประมาณนี้นะก็คือจะมีตัวของร่างห้วงลึกที่เป็นสีขาวและมีแต่เลเวลกับ Rune Knight แห่งการแตกกระเทาะที่เป็นสีขาวมีเลเวลนะครับและตัวของลิงก์ความเร็วสมุนแบบนี้นะเราจะทำการโอนตัว 4 ลิงก์ที่เกมให้มานะครับอันนี้ตัวอย่างนะก็เป็น skill ปล่อยประจุไฟฟ้าและลูกธนูเจาะเกราะนะครับเราจะทำการโอน 4 ลิงก์ให้ตัวของ 2 skill นี้นะโดยมาที่โต๊ะแปรธาตุนะครับและมาที่เมนูสุดท้ายถ่ายโอน rune ถ่ายโอน rune skill นะครับเราจะโอนลิงก์ให้มันนะครับคุณก็จะได้ตัวของ Rune Knight แห่งการแตกกระเทาะทั่วไปที่เป็น4ลิงก์แบบนี้นะตัวของโอนมันโอนฟรีนะครับสามารถโอนได้เลยจะไปเป็นแค่ลิงก์นะครับเลเวลยังเท่าเดิมนะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็ทำการโอนไปแบบนี้เลย ทีนี้คุณจะได้ตัวของ Rune Knight แห่งการแตกกระเทาะและตัวของร่างห้วงลึก4ลิงก์แบบนี้นะครับคราวนี้คุณจะเล่นไปแบบนี้ต่อก็ได้แต่ถ้าเป็นผมผมแนะนำให้เล่นตัวของ Rune Knight ที่เป็นตัวพิษนะครับจะเป็นตัวร่างห้วงลึกพิษนี้นะครับและตัว Rune Knight พิษรุนแรงตัวนี้นะเหตุผลที่แนะนำเพราะว่าร่างห้วงลึกพิษเนี่ยจะเป็นตัว damage ให้เราในช่วงแรกนั่นเองนะตัวของ skill มันจะโจมตีไปแล้วก็จะทำการชิ่งศัตรูอย่างนี้จะทำให้เราเก็บตัวของ monster ได้เร็วมากกว่าก็แนะนำให้ซื้อมาเลยนะครับซื้อมาแบบนี้ จากนั้นก็ทำการโอนที่โต๊ะแปรธาตุอีกหนึ่งทีนะเหตุผลที่ให้โอนอันนั้นก่อนเพื่อเราจะได้ตัวของซีลิงและเลเวลมานั่นเองนะก็ทำการโอนแบบนี้เลย และตัวของร่างห้วงลึกเช่นกันนะครับ ก็จะมาแบบนี้ ก็ทำการรับไปแบบนี้เลยในส่วนของตัวของ damage นะครับเราจะใช้ damage อยู่ที่ร่างห้วงลึกหรือที่ผมชอบเรียกว่าเป็นตัวเล็กนะ ตัวของร่างห้วงลึกนี้ก็จะมีใช้ลิงก์นะครับแนะนำก็จะเป็นยิงหลายนัดจะได้โดนหลายๆตัวนะช่วงแรกก็จะเป็นใช้ความเสียหายพิษก็ได้ถ้าคุณมีสีเขียวนะครับในตัวของลิงก์นะและก็จะใช้เป็นตัวของไอ้นี่ก็ได้นะครับตัวของเพิ่มความเสียหายคาถาเพราะว่าตัวของตัวเล็กตัวเนี้ยที่เป็นตีไกลพิษเนี่ยมันเป็นสายเวทนะครับส่วนของตัวใหญ่นะครับหรือตัว Rune Knight ตัวนี้ใส่เป็นป้องกันไปเลยก็ได้นะครับตัวของพลังชีวิตสมุนตัวของพลังป้องกันระดมสมุนอย่างนี้นะครับ ทีนี้บางทีคุณจะได้ในส่วนของกล่องเลือกมานะครับถ้าเกมมันให้มานะ กล่องเลือกตัวของ skill และ rune link นะครับ ตัวของอย่างนี้นะครับมันอาจจะเป็นกดเข้าไปแล้วข้างในก็จะมีตัวของ skill คุณจะเลือกตัวของตัวใหญ่ก็ได้ถ้าคุณจะเล่นถ้าเป็นผมผมจะเลือกในส่วนของท่วงทำนองที่คลุมเครือนะครับตัวของ skill นี้เราจะเอามาใช้แปลงร่างเป็นกันดั้มตัวใหญ่นะครับตัวของ Rune Knight นะแต่ว่าจะแปลงได้เมื่อคุณสามารถเสกตัวของร่างห้วงลึกหรือตัวเล็กได้3ตัวนั่นเองก็เลือกมาเก็บไว้ก่อน คุณจะสามารถเล่นตัวของกันดั้มได้ที่ประมาณ Act 3นะครับซึ่งจริงๆ skill นี้ซื้อได้ที่ Act 6นะแต่ว่าเรารีบไง ทีนี้ในอีกอันนึงก็จะเป็นในส่วนของลิงก์นะครับ สมมุติว่าถ้าเกมแจกมา 2 กล่องนะ ลิงก์ที่ผมแนะนำนะครับ จะเป็นลิงก์ของมินเนี่ยนโดยเฉพาะเลย ซึ่งจะเป็นส่วนของลิงก์ที่มีชื่อว่าความเสียหายสมุนนะครับ ในภาษาไทยนะ จะเพิ่ม damage แบบขยายความเสียหายนะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวของสมุนเราตีแรงขึ้นนั่นเองนะ ทีนี้จะเล่นตัวของกันดั้มได้เมื่อไหร่ มันจะอยู่ประมาณที่คุณเล่นไป Act 3นะครับ จะอยู่ประมาณเลเวล 33 ถึง 34 ก็คือทำการ ใช้ตัวของ Zodiac Node นี้นะครับ node ที่ชื่อว่าเงานำอัพมาทางอัญเชิญร่างห้วงลึกสูงสุดบวก 1 จะทำให้คุณทำการอัญเชิญตัวเล็กได้ทั้งหมด 3 ตัวนั่นเองนะ ในส่วนของตอนแรกนั้นอย่าลืมมาลงทะเบียน Rune Hunter นะครับที่ตรงนี้นะ สิ่งที่เลือกก็คือผมจะเลือกเป็นความเร็วเคลื่อนที่นะครับ อันนี้เลือกได้ฟรีเลยตั้งแต่แรกนะ เมื่อคุณจะเปลี่ยนมันถึงจะคิดตังค์ ส่วนตรงนี้ที่ผมเลือกจะเป็นความหายากไอเทมที่ค้นพบนะ แล้วก็อีกอันนึงอันนี้แล้วแต่เลย ผมเลือกไม่กะเปลี่ยนในทีหลังแล้วผมก็เอาย่อย 2 เท่า แต่ว่าถ้าคุณอยากจะเคลียร์ไวๆก็อาจจะเป็นเลือกพวกความเสียหาย คราวนี้ในการเล่นไปนะครับ คุณทำการย่อยของคุณสามารถย่อยได้ที่หมวดย่อยตัวของโคล็อกโคตัวนี้นะ ได้อุปกรณ์มาคุณก็สามารถเอามาย่อยอะไรก็ได้พวกส่วนใหญ่จะเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง สมมุติคุณฟาร์มไปนะครับ คุณได้ตัวของอุปกรณ์มาไม่ใช้ คุณสามารถเลือกย่อยที่ตรงนี้ได้เลย หรือคุณจะใช้ตัวของสัตว์เลี้ยงนะครับ ฟังก์ชันสัตว์เลี้ยงตัวนี้ส่งมาย่อยได้เช่นกัน จะหมวดนี้จะเป็นย่อยนะครับ หมวดนี้จะเป็นขายเอาทองนั่นเองนะ สามารถเลือกได้ ส่วนใหญ่ผมจะเลือกเป็นย่อยนั่นเองนะ ก็จะย่อยแบบนี้เลย ทีนี้ถ้าคุณเก็บเศษย่อยได้ทั้งหมด 2,500 นะครับ ให้คุณมาที่โหมดตรงนี้นะ แล้วก็เลือกตัวของรูปตัวนี้ จะเป็นกล่องแรกนี้นะครับ กดทำการ แลกมาแล้วคุณก็ทำการหยิบตัวของ Rune Knight ที่เป็นกายภาพนะครับ Rune Knight แห่งโทสะตัวนี้คุณก็เปลี่ยนไปเล่นกายภาพได้นั่นเอง การเล่น Rune Knight กายภาพจะใช้การดูดตัวของ ร่างห้วงลึกที่เป็นกายภาพนะครับ ตัวของร่างห้วงลึกกายภาพ ตัวตีใกล้ตัวนี้จะเป็นตัวของกายภาพตีใกล้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวตีไกลที่ใช้การเลือกกล่องนั้นก็จะทำให้ตีไกลนะครับ เมื่อคุณปรับมาเล่นเป็น Rune Knight นะครับ ตัวของลิงก์ที่เป็น damage เราจะมาอยู่ที่ Rune Knight หมดนะ ส่วนลิงก์ที่เป็นด้านป้องกันจะมาอยู่ที่ตัวเล็กที่เป็นร่างห้วงลึกนะครับ เหตุผลเพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้ damage จากตัวของร่างห้วงลึกและ damage จะไปกองที่ Rune Knight แห่งโทสะทั้งหมดเลยนะ ส่วนตัวนี้คือจะเป็นตัวของ skill และลิงก์ที่ผมใช้นะครับในการเล่นจบ 13 act นั่นเองนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย คราวนี้ในส่วนของวัตถุศักดิ์สิทธิ์เมื่อได้มานะครับ ผมเลือกในตอนแรกผมเลือกเป็นคาสโทนะ จริงๆก็จะใช้ยาวเลยหรือใช้เปลี่ยนในภายหลังก็ได้ เหตุผลที่ใช้คือมันเพิ่มพลังชีวิตสมุน และมีของ buff เพิ่มเร่งความเร็วจะได้วิ่งจบ act เร็วๆนั่นเองนะ ในส่วนของ Zodiac นะครับ Zodiac ผมจะอัพประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะไปว่าในส่วนของอุปกรณ์ในภายหลังนะครับ อันนี้ก็กดให้ดูกัน ในส่วนของดาวที่ 3 ก็จะเป็นตัวนี้ และตัวนี้นั่นเอง ในส่วนของดาวที่ 4 ไม่มีเกี่ยวข้องกับสมุนนะครับ ก็ข้ามมาที่ดาวที่ 5 เลย ในส่วนดาวที่ 6 ผมอัพตัวนี้ไว้ตรงนี้นะ แล้วก็มีตัวนี้ไว้จุดหนึ่งเพื่อจะมาอัพต่อมาเป็นเอฟเฟกต์ rune skill โจมตีตรงนี้นั่นเองนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแบบนี้ ส่วนดาวนี้ก็อัพที่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์นั้นเราจะทำการเน้นไปที่อาวุธนะครับ จะเป็น 1 มือหรือ 2 มือก็ได้ โดยให้เน้นที่ตัวของออฟติดอาวุธตัวนี้นะครับ ความเสียหายสมุนกับออฟข้างในนะ ถ้ามีความเสียหายสมุนให้รวมกันให้มากที่สุดตัวของเลขตัวนี้จะไม่เกี่ยวข้องเลยนะ ถ้าคุณได้ของใหม่มาเลขรวมกันมันไม่เยอะกว่าอันเดิมไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้ผมใช้โล่เหตุผลก็คือเอามาช่วยบล็อก และผมใช้อาวุธมือเดียวนั่นเอง ส่วนสร้อยคอก็เป็นสร้อยความเสียหายสมุนเฉยๆก่อนก็ได้เนี่ยอย่างที่บอกเหมือนในอาวุธ ถ้ามีออฟความเสียหายสมุนตรงนี้นะครับ ถ้าคุณเจอสร้อยใหม่ไม่มี 2 อันนี้เยอะกว่าเดิม ไม่ต้องเลือกนะครับในการวิ่งแอคนะ ในส่วนของเข็มขัดผมเลือกเป็นเข็มขัดมินเนี่ยนเอาพลังชีวิตสมุนตรงนี้นะ ในส่วนของแหวนเช่นกัน ความเสียหายนะครับ รวมกับออฟไม่เยอะกว่าเดิมไม่ต้องเปลี่ยน อย่างอันนี้ก็ใช้เป็นขาวๆเป็นความเสียหายอันนี้เลย ในส่วนของรองเท้าจำเป็นที่ความเร็วเคลื่อนที่เท่านั้นนะครับ เพราะเราจะมาใช้วิ่งจบแอคไวๆ ส่วนตัวของ หมวกไหล่เสื้อและถุงมือในการวิ่งแอคอันนี้ตามสะดวกเลยคุณเห็นอันไหนดีกว่าใส่อันนั้น อย่างที่เห็นผมใส่ของที่เป็น tier 1 3 ชิ้นที่เป็นหัวไหล่และเสื้อกับถุงมือ tier 6 เท่านี้ผมก็วิ่งจบ 13 act ได้แล้วนั่นเองนะ หวังว่าจะเป็น trick เล็กๆ น้อยๆสำหรับใครที่เล่นมินเนี่ยนตั้งแต่เริ่มนะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ